สวัสดีค่ะ เมย์ เทเลอร์ค่ะสำหรับ 12 Days of Passive Income วันที่ 7 วันนี้เป็น Guided Journal Pack ก็คือเป็นแพ็คเนื้อใน ก็ Guided Journal คืออะไรจะมีแบบให้ถามแล้วก็ตอบอะค่ะ ก็เป็นตัวอย่างแบบนี้ค่ะ มีคำถามก็มีคำตอบ ก็มี 30 ไฟล์ 30 หมวดหมู่มากกว่า 1,500 คำถาม ก็มี แล้วก็มีสอนวิธีแก้ไข PDF ไฟล์ แล้วก็มีโบนัสพิเศษวันนี้ศึกษาหนึ่งใน Guided Journal ขายได้จริง ก็มูลค่า 1,499 บาท ก็ความยาว 20 นาที ทีนี้เป็นสินค้าเนื่องจากเป็นสินค้าดิจิตอลจึงไม่สามารถที่จะคืนเงินได้ค่ะ ก็ไม่ใช้ ทำเนื้อใน ก็คือใช้ซอฟต์แวร์เนี้ยค่ะ QueContent Composer เนี่ย ใช้ในการทำเนื้อใน 30 แพ็คนี้ถ้าหากว่าคุณจะทำเองมันก็ ไม่มีปัญหา มันก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะถ้าหากว่าคนมีเวลาทำเองก็ราคา 37 เหรียญ ใช้ได้ตลอดชีพฟรีอัปเดต แล้วก็ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้ง ลิงก์ที่สำหรับรายละเอียดเพื่อสั่งซื้อ แล้วก็วิดีโอรีวิวสินค้าด้วยค่ะถ้าว่าคนสนใจทำเองแต่ว่ากว่าจะทำเสร็จนี่ใช้เวลานานเป็นหลายชั่วโมงนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีคำถามให้เสร็จก็ต้องมาแบบจัดหน้าเตรียมอะไรก็หลากหลายหมวดหมู่ด้วยกันนะคะ ก็จะมีพวกสุขภาพจิต ธุรกิจการเงิน สุขภาพ เกี่ยวกับคนที่เกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับคนตั้งครรภ์คุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วก็เกี่ยวกับรับปริญญา งานแต่งงาน ความสัมพันธ์ พวกการตั้งเป้าหมาย gratitude journal mindfulness พวก mental health พวกสุขภาพจิต แล้วก็พวกจิตวิญญาณ law of attraction prayer spirituality มีการเดินทาง travel writing and creativity มี ก็ตรงนี้จะมี ขนาด 8.5 คูณ 11 ทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะอันนี้ตัวเลขนี่เป็นจำนวนหน้าว่าหมวดหมู่นี่มีกี่หน้าประมาณนี้ค่ะ ก็มี ทำให้ก็ตัวอย่างก็จะมี แบบนี้ก็คือคำถามแล้วก็มีคำตอบให้ ก็เนี่ยค่ะเป็น อ๋ออันนี้เป็น คำถามนะคะ ตัวเลขข้างหลังเป็นคำถามไม่ใช่จำนวนหน้ามีคำถามแล้วก็ ถ้ากรณีไหนที่มีไม่ครบ 100 หน้าอย่างเช่นในนี้มี 50 หน้า มันก็ จะเพิ่มลายเส้นให้ครบ 100 หน้าค่ะ แล้วก็ 8.5 คูณ 11 ไม่ bleed แล้วก็ ประมาณนี้คร่าวๆ มีสอนวิธีการแก้ไข PDF เป็นวิดีโอ แล้วก็มีวิดีโอโบนัสพิเศษในศึกษาด้วยค่ะ หากว่าคนสนใจก็ลิงก์อยู่ใน description แล้วก็มีทั้งหมด 1,500 คำถามนี้ถ้า หากว่าคนไม่เก่ง grammar ไม่ต้องการที่จะเสียเวลาหาข้อมูลเอง เพราะว่ากว่าจะหาได้ 1,000 กว่าจะคิดได้ 1,500 คำถาม ก็ใช้เวลาแล้วก็มาทำ แพ็คเนื้อใน interiors มา รวบรวมข้อมูลประมาณนี้มาทำไฟล์นึงก็ใช้เวลานานนะคะ ก็ถามว่าคุณต้องการประหยัดเวลา เพราะว่าอันนี้ก็คู่แข่งก็จะไม่เยอะ เพราะว่าใช้ก็คือไม่ใช่แบบลายเส้นธรรมดาที่ทำได้ง่ายค่ะ เพราะว่าเราจะต้องคิดคำถามได้ด้วย ก็เป็นหนึ่งในตลาดที่คนให้ความนิยม เยอะอะค่ะที่พวกโดยเฉพาะพวกสุขภาพจิตพวกคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็เขียนบันทึกก็จะมีคำถามคำตอบให้ ก็เหมือนเดิมกติกาคุณมีเวลา 3 วันตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 9 แล้วค่ะลดครึ่งราคาจาก 3999 เหลือแค่ 1999 ค่ะ ก็มีทั้งหมด 30 ไฟล์แล้วก็มีหลากหลายหมวดหมู่ให้เลือก ก็ลิงก์จะอยู่ใน description นะคะ ที่ติดต่อ หากคนต้องการสั่งซื้อก็รายละเอียดอยู่ใน description แล้วก็อย่าลืมถ้าคนยังไม่ได้สมัคร May Academy Club สมาชิกก็สมัครฟรีรับของฟรี แล้วก็ลิงก์จะอยู่ใน description เช่นกันนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ